ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
เด็กๆทำตาม
ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เลย ตามครูเลยเอามือวาง ไว้ที่หัวช่างน่ากลัว
ที่หัว น่ากลัวน่ากลัวจริงจริงจริง
เอามือวางไว้ที่ไหล่
มือวาง ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงจริง
เอามือวางไว้ที่อก
ไว้ที่อกช่างตลก
ช่าง ตลก
ตลกจริงจริง
จริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก
มือวาง ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงจริง
น่ารักจริง โอ้โหวันนี้เด็กๆทำสมาธิได้ยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือน้องวันใหม่นั่นเองโอ้วันนี้สมาชิกวันศุกร์มีเพิ่มขึ้นมาเก้าคนแน่นะคะอ่ะเราเตรียมตัวไปเรียนหนังสือกันดีกว่าวันนี้คุณครูตั๊กนะคะจะมาทบทวนการออกเสียงภาษา ตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบโฟนิกนั่นเอง นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะเราก็ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ฟังเพลงไปด้วยออกเสียงได้ด้วยนะคะ
A is for apple, a, a, apple. B is for ball, b, b, ball.
อ่าแบบคื อ
C is for cat,
นั่นเรียกว่าแคทแคทเค
cat. D is for doll,
ได็อกเตอร์เตอร์
d, d, doll. E is for elephant, e, e, elephant. F is for fish, fish.
วิ
G is for girl, g, g,
E
ก็เก
girl.
O
H is for horse,
H
ก็
horse.
ก็ ชื่อ
I is for insect,
อันยาว
I, insect.
เอเอ เจ
J is for juice,
ไอ เอ
j, juice.
เจ
K is for kite, k,
เจ นิดเดียวนิดเดียว
kite.
เ
L is for lion, l, lion.
และ
ได้
M is for moon,
เม
moon. N is for nose, n, nose.
มูน
O is for orange, o, o,
เออ โอโอโอ
orange. P is for pen,
แอน
pen.
เคเธอ
อู แอน
Q is for queen, qu,
อี
qu, queen.
อีขวา
R is for robot, r, r, robot. S is for sun, s, s, sun.
โรบ
T is for tomato, t, t, tomato.
โร มาโร
U is for umbrella, ah, ah, umbrella. V is for van, v, v, van. W is for wall, w, w, wall. X is for box, x, x, box.
บอก
Y is for yo-yo, y, y, yo-yo. Z is for zoo, z, z, zoo.
เยอะ
So many things for you to learn about.
ค่ะหนูเรียนอยู
So many ways to sing your song.
่ หนูเรียนอยู่ค่ะ
Come on, everyone, phonics is fun. Every letter makes a sound.
อ๋อไอดี
เธอ
ก็จะมันว่า
เปิด
เพลงที่จบลงไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบอะไรนะเด็กๆเรียกว่าแบบอะไรนะคะ แบบ phonics
โฟนิก
อ่าใครจำ phonics ได้บ้างแบบ
เสียง
phonics นั่นเองแหละเด็กๆพูดสิการออกเสียงภาษาอังกฤษแบบ phonics พูดสิลูก phonics
วน
อ่า
โอนิก
ค่ะ phonics นั่นเองนะคะ
โฟนิกกูอ่ะ
เพราะว่าเอ่อทั่วไปแล้วเราก็จะเป็น A ant มด B bird นกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันสัปดาห์หน้าเนาะอันนี้เราก็จะเป็นการออกเสียงเหมือนเหมือนภาษาไทยที่เขากอไก่อะไรเงี้ยแต่ภาษาอังกฤษเขาจะเป็น
เอ็ม
A แอะอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะนะเราไปดูกันตัวอักษรแรก
เอ
ตัวอะไรคะ
อยู่เอค่ะ
อ่ะออกเสียงว่ายังไง A อะไร
เอแอ
เอ
โอ้เก่งมากเลยใครตอบว่า
เพื่อน
A แอโอ้น้ำปรุงกับใครอีกนะตอบนะเก่งมาก
เอเอ
A แอนะคะอ่ะตัวที่สองค่ะ
บีค่ะ
B อะไรลูก B ออกเสียงยังไง
บีเบอร์
โอ้เก่งมากเลยพี่พี่น้องพลอยนะ
บีเบอร์
B เบอร์นั่นเองนะคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคน
B เบอร์อ่ะออกพร้อมกัน B เบอร์
บีเบอร์
เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะอ่าออกเสียงแบบ
ดีเบอร์
phonics กันนะอ่ะนี่ตัวอะไรคะ
ดีคือ
ซีเคอร์
เก่งมากเลยค่ะ C เค
แค่
อ่า C เคอ่าออกเสียงตามครูตั๊กด้วยนะ
ซีเคอร์
ออกเสียงตามครูตั๊กด้วยอ่ะนี่ตัวอะไร
ซีเคอร์ ซีเดอค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆพูดพร้อมกัน D เด
ซีเดอ
โอ้นักเรียนห้องครูตั๊กเก่งมาก ตัวต่อไปค่ะ
ขอบ
E eleven
อ่า E A อ่ะออกเสียงก่อนแบบ
E
E A
อ่า E A
E A
หูค่ะ
อ่า
E
E A
E E
E A
E A นะคะ E A นะต่อไปค่ะ
มาถึงเนี้ย F
F
F
เด็กๆพยายามออกเสียงนะ F
F
ไปแล้วค่ะ F เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้นะว่าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรเนาะ
อืม
ตัวต่อไปค่ะ
G
T
E
E เกิดอ่าพูดพร้อมกัน E เกิด
E
D เค
E
เกิดลูกไม่ใช่ไม่ใช่เขอะนะเกิดนะกอไก่เกิด E
เกิด
เกเก
อ่ะต่อไปจ้า
H
อ่า H เกิด
H
อ่ะออกเสียงตามคำเลย
S
H เออ่า H เอเหอะเหอะอย่างนี้นะคะอืม
H
S เอ
เหอะนะคะไม่ใช่เออนะเด็กๆอ่าคำต่อไปอ่าตัวต่อไป
เอ
เริ่มเปิดเสียง
ตัวอะไรคะใครรู้บ้าง
I E
อ่า
E
I
I E นะคะ
I E
ใช่แล้วค่ะ I E
I E
อ่าพูดพร้อมกัน I E
I
I E
อืม I E
I E
หมายเขาห้ามบอกเป็นยัง
อ่าตัวต่อไปค่ะ
J J J ค่ะ
J
J อะไร
J
J เจอ
J
J เจอค่ะ
J เจอนะคะต่อไปค่ะ ตัวต่อไป
J คือค่ะ
เอาเก่งมากเลยค่ะ
K
K เค K เคอ่ะออกเสียงพร้อมกัน
K คือ K คือ
เก่งค่ะ
K ลูกกุญแจ
ต่อจากตัว K K แล้วก็อะไรคะ
L
L
อ่าตัว L
L L
L ออกเสียงแบบ phonics ว่า L
L
ใช่แล้ว
L
L
L L
Lion.
โอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันเนาะต่อไปอะไรคะ ตัวอะไร
M
อ้าวเก่งมากเลย M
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 M M
M นะ
M
ต่อจากตัว M M แล้วก็
N
อ่าใช่แล้ว N N ออกเสียงแบบ phonics N
N
N
ใช่แล้วค่ะ N
No.
โอ้ใครเก่งมาบอก nose เก่งมาก ต่อจากตัว N ก็ต้องเป็นตัว
เอ
ใช่แล้ว O อ
O
ใช่แล้วค่ะ O อ
O
อ่ะ O อนั่นเอง
Orange
นะโอ้เก่งมากเลย ตัวต่อไป
P
โอ้เก่งมากเลย People ชื่อเหมือน P เลย People นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ
คิวเค
คิวขวาคิวขวา
คิวขวา
อ่าใช่แล้วค่ะ
ราชนี
อ่าใช่แล้ว ตัวต่อไปค่ะ
อาเล
โอ้เก่ง
อา
R R
อาเลอาเล
อันเด็กๆต้องฝึกออกเสียงด้วยนะ ตัวอะไรคะ
S
เออ S อ้าวใช่แล้วอ่ะวันใหม่ตอบด้วย S
S
เออ S เก่งมากตัวนี้ตัวนี้
S
เวลาเด็กๆฝึกเขียน
T E O T
อ่าไหนตอบสักสิ Teacher
T
ทีเค
Teacher
ทีเค
เออ
ทีเคสื่ออะไร
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไร
U โอ้ย U
ยูบ
U
อ่า U อ่ะ
U อ่ะ
อ่าออกเสียงตามกันเลย U อ่ะนะคะ
ยูอ่ะ
อืม
คนเก่ง
ตัวต่อไปค่ะ
วีเวอ
โอ้เก่งมากเลย Viver
อันนี้ของโอ๊ต
วีเวอ
Viver
V
ใช่แล้วค่ะ
V
อันนี้ตัวอะไรคะ
W
ตอบพร้อมกัน W
ดับเบิลยู
U
W
W
บ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
X
อ่าตัว X นะคะ ตัว X X
X
อ่าใช่แล้วอ่าตัวนี้
Y
อะไรคะ
Y
Y ค่ะ
ใช่แล้ว Y Y ออกเสียง Y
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 I
Y ไม่ใช่ Y เบอร์นะ Y นะคะ
Y
ใช่แล้ว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย
Z
Z
อ่าตัว Z นะคะแต่เราจะออกเสียงแบบ Z
Z
Z อ่า Z เออ zebra นั่นเองนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์แบบนี้กันนะ คุณครูตั๊กก็จะเป็นคนเอ่อออกเสียงและให้เด็กๆทายกันเนาะว่ามันตัวอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอ่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลย เป็นการทบทวนภาษาอังกฤษแบบโฟนิกเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
ทำเกมอะไรอ่ะ เอาห้าก่อนแล้วกัน
เอ๊ะอะไรนะ
เอาไม่ทัน
จะเป็นเกมอะไรนะมาดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะคลิกนี่มีตัวเลขอ่ะเด็กๆมาดูตัวเลขเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลขสองเลข
อ่ะหนึ่งสอง
สามสี่ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แป
แป
ด
ดเก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ
เอ็ดส็อง
ดสิบสองสิบสาม
สิบสาม สิบสี
สิบสี่่
ห้า
สิบห้า
สิบหก
หก
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบสาม
สามยี่สิบสี่
สี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก โอ้โห มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกแผ่นป้าย
ยี่สิบหก
ใช่แล้ว เดี๋ยวคุณครูตั๊กนะคะ จะเป็นคนคลิกแล้วให้เด็กๆทายแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ เอ๊ะเอาเลขไหนดีนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่สี่
วันที่
เอาเลขสี่ดีกว่า
ที่สี่
อ่าสี่ภาษาอังกฤษอะไรนะ
สองสาม
สี่ภาษาอังกฤษอะไรนะ C
โฟ
โอ
อ๋อ C four นะ
้ Four.
อ่ะเราไปดูกันอ่าตัวอะไรคะเด็กๆอ่าใช่
มาลาย
น่ารัก
แล้ว ตัวม้าลาย ตัวม้าลายเนี่ย มันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไร
แจกค่ะ
อ่าตัว Z นะคะ ตัว Z ออกเสียงภาษาอังกฤษแบบโฟนิกก็คือยังไงนะ
ซีเซอร์
ตอนนี้
ซีเซอร์
อ่ะตอบพร้อมกัน Caesar
ซีเซอร์
ที่
Caesar นั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆอยากเอาเลขไหนอ่ะน้ำปรุงน้ำปรุงอยากเอาเลขไหน น้ำปรุงบอกครูตั๊ก
อยากเอาเลขสองค่ะ
เลขสองเหรออ่ะเลขสองนะคะอ่ะเลขสองมาไปดูเลขสองกันนะ อ๋อเลขสองอะไรคะ
ปลา ปลา
อ๋อ มีรูปปลานะคะแล้วข้างล่างเป็นตัวอักษรอะไรคะ
ตัว F
อ่าตัว
เล็บ
F ตัว F ออกเสียงยังไงคะ
F
อ่าเด็กๆออกเสียงพร้อมกัน
F
F
F
อ่า F นั่นเอง
เอฟ
อ่าเก่งมากอ่ะต่อไปอ่ะคุณครูตักให้บินกีสบินกีสเลือกอยากเลือกเลขอะไร
เอ่อเลขเก้า
อ่าเลขเก้านะคะเลขเก้าเก้านายนั่นเองอ่ะไปดูกันเด็กๆช่วยกันตอบนะ
เลขเก้า แมว cat แมว
อ่า cat
cat แมว
แมว
เลยอ่ะมันเป็นตัวอักษรอะไรคะเนี่ย
C cat แมว
P P ตัว C ออกเสียงแบบ phonics ยังไง
cat แมว
C
แมว
C อะไรลูก C เค
ซีเค
C เค
อ่า C เคอ่า เก่งมากอ่ะต่อไปต่อไป ไอ คิว ไอ คิว เอาเลขอะไรดี ไอ คิว
เลขอะไร
หนึ่ง
อ่าเลขหนึ่งนะไอคิวบอกว่าเลขหนึ่งนะคะ
อ่า
อ่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
ลูก บอกว่า
หนึ่ง one
พี ดินสอบุก
P
บุก
P
P
P
นั่นเองนะ P P อ๋อเก่งมากเลย
P
P เพอ
P
อ่า P
ที่
ได้
P
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปต้นกล้าต้นกล้าเลือกเลขอะไรดีลูก
เลขสามครับ
อ่าเลขสามนะคะ
ไป
อ่าเลขสามอะไรเนี่ย
J
เอ้ย
อ่า
สตรอเบอรี่
อ๋อใช่แจมนั่นเองนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว J J เจอ
เจ เจเจ
เจเจอ
ใช่แล้ว J เจออ่าต่อไปวันใหม่อ่าวันใหม่เลือกครูตั๊กวันใหม่อยากได้เลขอะไร
เจ เลขสิบ
อ่ะเลขอะไรนะลูก
เลขสิบ
เลขสิบนะคะเลขสิบเลขสิบมีหนึ่งศูนย์ กัน
มีแข็ง
อ่ะตอบเด็กๆช่วยกันตอบเร็ว
L
สิบ
อืมโด
L
อ่า ตัวนี้นะคะ
L
lion นะคะ L
L
L
L นั่นเอง ใครใครยังไม่ได้ตอบคุณตั๊กมีนาวานาวาเลือกเลขอะไรลูกนาวา
บอกคุณครูดิ
เออเลข
สิบสอง ไม่ต้อง
สองครับ
เลขอะไรนะลูกสิบสองเหรอครับ
พูด ชัดๆพูด
เอ้ย
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สิบสองเหรอครับ
เดี๋ยวครับ
พูดดังๆ พูดดัง
<laughs> สิบสิบสองเนาะมีหนึ่งกับสองเนาะอ่ะมาดูกัน
ดูค่ะ
ค่ะคิวขวาใครตอบก็ตั้งเก่งมากเลยคิว
คิวค่ะ
อ่ะน้องแอนน้องแอนน้องแอนเลือกมาน้องแอนอยากได้เลขอะไร
เลขห้าค่ะ
อ่าเลขห้านะคะห้า five นะคะไปดูกัน
ๆ
อักษรภาษาอังกฤษอะไรลูก
เรียนของเด็กก็
โอออก
คุย
โอออก
โออ
อ่า เด็กๆโอออกนั่นเองนะคะอ่ะใครยังไม่ได้ตอบครูตักน้องพลอยน้องพลอยอ่ะน้องพลอยเลือกมาน้องพลอย
เลขหกค่ะ
อ่ะเลขหกนะคะ
เนี่ย คะแนน
เลขหกหกอะไรคะเด็กๆ
อืม
อีก
ใช่ H hen แม่ไก่นะคะ H เออ
ไม่ เอเออ
H อ่ามา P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  เลือกเลขอะไรดี P P
เจ็ดค่ะ
มาเลขเจ็ดนะคะ อ่าเลขเจ็ดอะไรคะ
ได้หนู
โอ้หนู
หนูอา
นะคะ อ่า R อะไรลูก
อาเหรอ
อ่ะ
เอา
กัน R
อา
R นะคะอ่ะใครยังไม่ได้ตอบครูตักมีไหม น่าจะครบหมดนะคะวันนี้มียอดเรียนสูงสุดเลยเก้าคนนะคะ
แก
เวลาละเดี๋ยวคุณครูตักต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะ มานั่งตัวตรงสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันก่อนหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ละเอียด คุณคุย
โฟนี่โฟกัส
บ๊ายบายหน่อย
เอาเฮ้ย